สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ในคลิปนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำผักดอง ไว้ทาน กับอาหารประเภท แกงเผ็ด เป็ดย่าง นะคะ คือพูดง่ายๆแล้วทานกับอาหารอะไรก็ได้ เพื่อแก้เลี่ยน เดี๋ยวเราจะมาทำความสะอาดผักเหล่านี้ก่อนที่จะนำมา อันดับแรกเราก็จะมาปอกผักก่อนนะคะ เราจะตัด ผักนะคะ เป็นชิ้นยาวๆนะเพื่อน เพื่อสะดวกในการนำออกมาทาน นะคะ เพราะว่าเราจะใส่ตามยาวของขวดโหล เราตัดผักได้แบบ ตามต้องการ นะคะ เป็นชิ้นแท่งยาวๆนะคะ แท่งยาวๆแบบนี้นะเพื่อน แล้วนะคะ ผักเนี้ยประมาณ สามอย่างเราซื้อมากิโลตัดแต่งแล้วเหลือประมาณเจ็ดขีด กว่าๆนิดนึงนะคะ ทีนี้ เราจะดึงน้ำของผักเนี่ยด้วยเกลือ นะคะ ก็ประมาณ ครึ่งช้อนโต๊ะกะเอานะคะ ประมาณแค่นี้พอ เราก็โรยไปนะคะ โรยให้ทั่วผัก คลุกเคล้าให้ทั่วนะคะ แล้ว นะคะ เราจะรอให้น้ำเนี่ยในผักเนี่ยออกมานะคะ แล้วเราจึงจะไปเรียงใส่ขวดโหล นะคะ เราจะทิ้งไว้แบบนี้นะคะ ประมาณสิบห้านาทีนะเพื่อน แล้วเราจะชิมผัก นะคะ ว่าเค็มไหม ถ้าไม่เค็มก็เติมเค็มไปนิดนึงก็ได้อีกค่ะ เพราะว่าในน้ำดองเราจะไม่ใส่เกลือเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูอัตราส่วนน้ำดองของเรา นะคะ เราได้แบบนี้แล้วก็พักไว้นะคะ ค่ะสำหรับน้ำดองผักของเรานะคะ เราจะใช้อัตราส่วนหนึ่งหนึ่งหนึ่งหมดเลยนะคะ คำว่าหนึ่งหนึ่งหมดนี้หมายความว่า เราใช้น้ำตาลหนึ่งแก้ว น้ำส้มสายชูหนึ่งแก้ว แล้วก็น้ำเปล่าหนึ่งแก้ว นะคะ สำหรับเกลือนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ยไปชิมที่ผัก นะคะ ให้ผักที่เรา คลุกเคล้าเกลือเพื่อดึงน้ำออกเมื่อสักครู่เนี่ย ออกเค็มนิดๆพอค่ะ นะคะ ผักจะได้รสไม่เค็มมากนะคะ ฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะต้มน้ำ นะคะ พอน้ำอุ่นแล้วเราก็จะมาเติมใส่ขวดโหลของเรา เพื่อนๆคะ ผัก เราพักไว้นะคะ ประมาณ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ จะเห็นน้ำของผักเนี่ยออกมาเยอะเลยนะคะ ฉะนั้นแล้ว เราก็จะเรียงผักลงขวดโหลนี้นะคะ ขวดโหลนี้เราก็ได้นำไป ลวกมาแล้วค่ะ นะคะ เพื่อไม่ให้เกิดเชื้อรานะคะ เดี๋ยววิธีการนะคะ เราจะมาเรียงผัก นะคะ เรียงแบบนี้ นะคะ เราจะเรียงผักเนี้ยในแต่ละส่วนนะคะ จะเอาผักไหนลงก่อนก็ได้ นะคะ แต่จะเรียงเป็นกลุ่มๆไป เพราะว่าเวลาเราจะตักทานเนี่ยมันได้ได้ง่ายนะ เราจะจัดเรียงผักจนเต็มโหลนะคะ เพื่อนๆคะ น้ำดองของเรานะคะ ต้มเดือด พักไว้เย็นอุ่นแล้วนะคะ ไม่ใช่เย็นทีเดียวนะคะ เอาแค่อุ่นๆค่ะ นะคะ แล้วเราก็มาเติมผัก ให้เต็มขวดโหลนะคะ ให้เต็มแบบนี้เลยนะเพื่อน นะคะ เต็มแล้วเนี่ยเราจะกดและปิดให้แน่นเลยนะคะ ปิดล็อกแบบนี้เลยนะเพื่อน เรา ใส่น้ำดอง เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับผักดองของเรา เราจะพักไว้นอกตู้เย็นหนึ่งคืนนะเพื่อน แล้วค่อยนำเข้าตู้เย็น แล้วโดยปกติเนี่ยนะคะ เราทำแค่สองคืนก็ทานได้แล้วนะคะ แต่ถ้าเพื่อนจะเก็บไว้นานๆนะคะ พอน้ำเชื่อมหรือว่าน้ำที่ดองผักเนี่ยเย็นแล้วเนี่ยเราก็เข้าตู้เย็นได้เลย นะคะ จะเก็บได้นาน ถ้าเราต้องการทานไว นะคะ เราจะพักข้างนอกไว้หนึ่งคืน แล้วค่อยเอาเข้าตู้เย็น นะคะ เพราะปกติแล้วเนี่ยหนึ่งคืนก็ทานได้แล้ว ง่ายๆนะคะ เพื่อนๆคะ ทำทาน ได้เลยนะคะ ไม่ยากค่ะ ผักที่เราจะนำมาดองนี้ได้เยอะแยะมากมายนะเพื่อน ไม่ว่าจะเป็นกะหล่ำปีก็ได้ ต้นหอมก็ได้ นะคะ ไม่ใช่มีแค่นี้นะคะ แตงที่ดีที่สุดขอแนะนำเป็นแตงกวาญี่ปุ่น นะคะ แต่นี้หาไม่ได้เราก็เลยใช้แตงร้านบ้านเราเนี่ยแหละ นะคะ แต่ใช้ลูกเล็กๆอ่อนๆนะคะ เนื้อเขาจะได้เยอะเม็ดยังเล็กอยู่ นะคะ สำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนชอบกดแชร์ไว้เลยนะคะ จะได้ทำทาน พร้อมกดติดตามเพื่อที่จะได้พบกับ ผักผลไม้ดองอีกหลายชนิดของเรานะคะ เดี๋ยวถึงฤดูกาลขิงดองก็จะมาดองขิงให้เพื่อนดูนะคะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ